ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ตามมาดูแปลงของลูกค้าอีกดีนะครับ ในสภาพ ที่เราได้ยอดที่หนึ่งยอดที่สองแล้วครับเราก็แต่งแขนงออกไว้นะครับ ครับ ส่วนแขนงรอบแขนงท้องกิ่งรอบที่สองนี่เราจะไม่แต่งนะครับบางส่วนตัวนี้เขาแต่งออกไปหมดนะครับ บางส่วนก็จะเก็บแขนงท้องกิ่งไว้เพื่อช่วยในการสะสมธาตุอาหารต่างๆนะครับ แต่งแขนงครับ ตอนนี้ ระยะ ระยะยอดที่สามกำลังจะเต็มนะครับ ตัวนี้คือยอดที่สามนะครับยอดนี้ยอดที่สาม ครับ ใบกลางใบเพสลาดแล้ว เดี๋ยวระยะนี้เราก็จะพ่น พ่นอาหารสะสมตาดอกแล้วก็เร่งใบให้แก่นะครับ เราจะเร่งใบให้แก่ตัวนี้แล้วก็พ่นอาหารสะสมตาดอก เข้าท้องกิ่ง สูตรนี้เราจะไม่ใช้สาร แพคโคนะครับหรือว่าหรือว่าโฉบสารนะครับเราจะไม่ได้ใช้เพราะเรา ดูแลเรื่องยอดเป็นปกตินะครับ ครับ ครับรอรอรอยอดนี้แก่ เราก็ เราก็จะสะสมตาดอกแล้วก็เปิดท้องกิ่งเลยนะครับกวดโคนเข้าสู่ระบบการเปิดตาดอกนะครับ หัวใจหลักๆของการดูแลยอดระยะนี้ก็คือเรื่องโรคนะครับเพราะว่ามันจะเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วก็เรื่อง แมลงนะครับพวกยอดเน่านะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับเราต้องต้องรู้จักตัวยา คนไหนสนใจก็โทรมาปรึกษานะครับผมเรายินดีให้คำปรึกษาตลอดครับผม